กีฬาพาไปวันนี้นะคะยังอยู่ที่ทีมเทศบาลตำบลบาเจาะนะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทีมนี้ให้มากขึ้นหลังจากที่คว้าแชมป์ พี เอ ยะลา เอฟ เอ คัพนะคะสิ่งสำคัญก็คือทีมในระดับท้องถิ่นแบบนี้มีความสามัคคีเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จติดตามรายงานจากคุณพงษ์พิสิทธิ์อินทรนันท์ค่ะ
การก้าวไปคว้าแชมป์ฟุตบอล พี เอ ยะลา เอฟ เอ คัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมบาเจาะ เอฟซี จากเทศบาลตำบลบาเจาะจังหวัดนราธิวาสด้วยการชนะจุดโทษมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาไป แปด ประตูต่อ เจ็ด หลังเสมอกันในเวลา สี่ ประตูต่อ สี่ ถือเป็นผลงานความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมฉายานกเงือกพิฆาตแห่งเทือกเขาบูโดที่มีจุดเริ่มต้นมาจากทีมในระดับตำบลเท่านั้น จากแนวคิดการใช้กีฬานำเยาวชนท้องถิ่นให้ห่างไกลจากยาเสพติดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวบาเจาะ เอฟซี ที่แข็งแกร่งขึ้นภายใต้การนำของธีรมัต แวยูโซะนายกเทศมนตรีตำบลบาเจาะที่มีความคลั่งไคล้ฟุตบอลชนิดเข้าสายเลือดรวมถึงยังได้นักเตะท้องถิ่นที่มีประสบการณ์ในระดับฟุตบอลอาชีพมาเป็นโค้ชและนักเตะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในตำบลบาเจาะอีกด้วย
เราจะอยู่แบบนี้เนี่ยอยู่กันประมาณเก้าปีครับในการบอล เอฟ เอ เนี่ยอยู่กันเก้าปีนะครับกว่าจะได้เข้าชิงเราก็มีเคยร้องไห้ เคยทุกอย่างเลยครับกว่าจะได้มีรอยยิ้มกว่าจะได้ให้มีสังคมยอมรับเราอย่าลืมว่าจะมีน้องๆหลายคน พี่เนี่ยจะเป็นไอดอลให้น้องๆเขาจะตามนะสมมติว่าใครเป็น มีชื่อเสียงเนี่ยน้องๆเขาจะเป็นไอดอลเลยถ้าคนนี้ไปในทางที่ถูกน้องๆอีกประมาณ ในชุมชนประมาณห้าสิบคนก็จะไปในทางที่ถูกเมื่อไหร่พี่เขาทางที่ผิดเขาจะตามทางที่ผิดนะครับ
ก็คืออยากให้ไป เล่นลีกอาชีพหรือว่าไปเล่นทีมอื่นที่เขา มีศักยภาพที่ดีกว่าครับเหมือน พัฒนาตัวเองก้าวไปอยู่อีกจุดระดับหนึ่งก็อยากให้น้องๆได้ได้เอา ประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในลีกด้วยครับ
บาเจาะถือเป็นแหล่งสร้างนักเตะชั้นดีมากมายนำโดยอิรฟานดอเลาะดาวรุ่งทีมชาติไทยจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึงนักเตะในทีมชุดนี้หลายคนก็เคยติดทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจไปแข่งขันรายการเมอร์เดก้าครับที่ประเทศมาเลเซียมาแล้ว
คุณผู้ชมครับนอกจากจุดเด่นในเรื่องของกีฬาแล้วนะครับที่บาเจาะแห่งนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายโดยเฉพาะมัสยิดอายุกว่าสามร้อยปีข้างหลังผมนี้แหละครับที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบาเจาะทุกคนครับ
มัสยิดวาดีอัลฮุเซน เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงเขาบูโด เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ผสมผสานความเป็นมาลายู ไทยและจีนเข้าด้วยกัน ซึ่งสื่อถึงการอยู่ร่วมกันของสามวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข และยังกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักฟุตบอลทีมบาเจาะทุกคน ที่ได้นำหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม มาพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งและมีวินัย ซึ่งการันตีด้วยรางวัลมารยาทยอดเยี่ยมใน พี เอ ยะลา เอฟ เอ คัพครั้งนี้
ศาสนาเองทุกศาสนาผมว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ไม่มีการแข่งขันทั้งมากมายเพราะว่าจุดตรงนี้ก็คือเราไปจุดเดียวกัน ก็อีกอย่างที่บานบาเจาะเนี่ยผมพยายามเน้นตลอดคือเล่นบอลยังไงให้มันสวยงามเล่นให้มันถูกกฎกติกาเล่นยังไงอย่าให้ได้ใบเหลืองใบแดงนะครับเล่นยังไงให้ชาวบ้านเสียดายพวกเรานะครับฉะนั้นรางวัลที่ผมภูมิใจที่สุดถ้าได้รางวัลที่หนึ่งโอเคแต่ถ้าได้รางวัลทีมยอดเยี่ยมอันนี้คือมันสุดยอด
ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างน้ำตกปาโจ ภายในอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยทรงเสด็จพระราชดำเนินณที่แห่งนี้ รวมไปถึงหลวงพ่อแดงวัดเชิงเขาด้วย และจากการคว้าแชมป์ พี เอ ยะลา เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะทำให้คนรู้จักชื่อของบาเจาะในแง่มุมของฟุตบอลมากขึ้น รวมถึงเป็นตัวอย่างให้กับทีมฟุตบอลภูธรในจังหวัดชายแดนใต้ในการสร้างทีมขึ้นมาประสบความสำเร็จแบบที่ทีมบาเจาะทำได้ในวันนี้ ผมวิสิทธิ์ อินทรนันท์ ThaiPBS รายงานจากจังหวัดนราธิวาส